คุณครูชวนเล่น Simple Dimple Solar System ค่ะ หรือว่า Simple Dimple รูประบบสุริยะแบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้นอกจากจะเป็น Simple Dimple ให้กดเล่นฟินฟินสนุกสนุกแล้วนะคะ ก็ยังมีความรู้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีการสอนเรื่องระบบสุริยะค่ะ นี่ค่ะ มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางเป็นดาวฤกษ์อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีดาวเคราะห์น้อยอยู่รอบๆค่ะ แถมยังมีชื่อด้วยนะคะ Saturn Uranus Neptune Mercury Venus Earth Mars แล้วก็ Jupiter ค่ะ แต่ก็อาจจะใช้ทายหรือว่าเรียนกับเด็กๆก็ได้นะคะว่าดาวดวงไหนเป็นดาวโลก ดาวดวงไหนอยู่ไกลที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล ดาวดวงไหนอยู่ดวงแรกแบบนี้ค่ะ มันมีหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ เวลากดอันใหญ่มันนุ่มๆมากเลยค่ะ ฟินมากเลย น่ารัก แล้วมันก็ตุ่มลงไปแบบนี้ค่ะ มันมีความหนาประมาณนี้นะคะ พลาสติกก็ค่อนข้างแข็งแรง แข็งแรงเลยล่ะค่ะนี่ค่ะ ตึงตึงตึงเหมือนหลุมขนมครกเลยค่ะ นี่แล้วอันนี้พอพลิกด้านหลังนะคะ เสียงดังสะใจไปเลยค่ะ ทาดา แบบนี้ค่ะ นอกจากนั้นคุณครูยังชอบเอามาบีบๆเล่นแบบนี้ด้วยค่ะ เหมือนของเล่นยางที่เราเล่นตอนเด็กๆเลยค่ะ หมุนไปหมุนมาก็ได้ค่ะ หน้ามันน่ารักมากเลยค่ะ มีหลายอีโมจิเลยนะคะ มีทั้งยิ้มขยิบตาข้างนึง อ้าปาก หรือว่าทำปากจู๋ก็มีนะคะ กดสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็จับถนัดมือด้วยค่ะ ถ้าเทียบกับ Simple Dimple ขนาดปกตินะคะ เทียบให้ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่มันก็จะต่างกันประมาณนี้นะคะ อันนี้ถือได้มือเดียว อันนี้ก็ถือมือเดียวได้เพราะว่าน้ำหนักมันเบาค่ะ หรือจะถือสองมือก็ได้นะคะ ในเซตนี้นะคะก็จะแถมฟรีลูกแก้วแล้วก็เลื่อมแบบนี้เหมือนกันค่ะ สามารถเอาเลื่อมมาเทใส่แล้วก็กดให้มันกระเด้งปุ้งได้เหมือนกันค่ะ แถมเข้ากับเลื่อมมากเลยเพราะว่ามันวิบวับเหมาะกับธีมอวกาศแบบนี้มากเลยค่ะ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของ Simple Dimple ระบบสุริยะแบบนี้ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านคุณครูชวนเล่นนะคะ ใน Shopee หรือว่าเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ แต่ว่าระวังร้านของปลอมนิดนึงนะคะ เพราะว่าเด็กๆหลายคนเผลอไปสั่งแล้วก็ไม่ได้ของหรือว่าได้ของที่ไม่เหมือนในคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคุณครูชวนเล่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย